ท่านดูดีๆตอนรับคำร้องเนี่ย40 สวเนี่ย6-3นะครับ6 คนเนี่ยเห็นว่าเนี่ยมันมีมูลนะว่า เศรษฐาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขามีปัญหาด้าน จริยธรรมแต่ยังแต่งตั้ง6 คน6-3นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อตอนรับคำร้องเนี่ย6-3 6 คนเห็นแล้วว่ามีมูลเนี่ย พี่น้องประชาชนคิดว่าเวลาเขาตัดสินว่าเนี่ยบ่าย 3เนี่ยเขาจะตัดสินยังไงอ่ะ นะจะตัดสินกลับเลยงั้นจากเดิมเห็นด้วยเป็นไม่เห็นด้วยนะก็ตอนรับคำร้องศาลก็ยังรับคำร้องมา6-3แล้ว6นะเห็นว่ามีมูลนะรับเข้ามาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่ากันตรงไปตรงมาถ้าผมพยากรณ์นะผมก็คิดว่า ศาลน่าจะพิพากษาให้ นายกเศรษฐาหลุดจากตำแหน่ง6-3เหมือนกันเพราะตอนรับมาก็มองแล้วมันมีมูลเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นไง ไม่น่ารอดถ้าฟังแบบนี้นะแต่ก็แล้วแต่ท่านอาจจะมีดุลพินิจถกเถียงอะไรกันเราไม่ทราบแต่ถ้าเกิดตอนรับมา6มองว่าเศรษฐาเนี่ยน่าจะมีมูลน่าจะผิด3 เสียงเนี่ยเสียงข้างน้อยอีกอย่าง ก็ไม่น่ารับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูถ้าดูแบบนี้6-3ก็ต้อง6-3นี่ไม่ใช่แบบพอพิจารณาเสร็จกลายเป็น3-6อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในฐานะประกอบอาชีพทนายเนี่ยผมก็มองว่า นะถ้าเป็นผมเป็นคนตัดสินเศรษฐาไม่น่ารอด แต่ก็แล้วแต่ศาลท่านอาจจะมีพยานหลักฐานอะไรประกอบก็ว่ากันไปนะ นะว่ากันไป จุกรูเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ YouTube เนี่ยเหลืออีกแค่คนเดียวครับ จะได้ครบ 500,000 แล้วช่วยไปกดให้หน่อย นะ TikTok Facebook อะไรต่างๆครับ จุกรู นะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย 10 โมงเช้าแล้ว นะครับ เศรษฐาไปพบใครที่งานศพคุณแม่ การพบกันที่งานศพจะทำให้คดีรอดหรือไม่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาอ้างว่า พี่เหลี่ยมได้มีการตกลงกับผู้มีอำนาจแล้วตรงตัวเศรษฐาน่าจะรอดหรือไม่กูก็ไม่ทราบ ก็ไปถามพี่เหลี่ยมก็ดูนะแต่ที่แน่ๆแล้วพี่เหลี่ยมก็อยากจะเดินทางไปดูไบแสดงเป็นสัญญาณว่าจะไม่รอดหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อีกเนี่ยนะก็ว่ากันไปครับ ในโลกนี้แม่งไม่มีอะไรแน่นอน นะครับพี่เดก็ให้ความรู้กันสบายๆนะครับ นะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดให้พี่เดด้วย จุกรูเห็นว่าพี่เดพูดดีก็ตัดคลิปไปนะครับตัดคลิปไปเผยแพร่แล้วก็เจอใครก็บอกมาดูพี่เดมาดูพี่เดเพราะพี่เดเป็นคนน่ารักครับ จุกรู นะครับจุกรู นะสบายดีครับ แล้วนี่ถ้าเกิดหลุดจากตำแหน่งเข้ามาเนี่ยแม่งเงิน 10,000 ไม่รู้จะมีแจกไหม นะครับแล้วใครจะเป็นนายกต่อไปก็ไม่รู้อุ๊งอิ๊งหรือเปล่า อุ๊งอิ๊งแม่งก็จะมีปัญหานะความจำไม่ค่อยดีอ่านผิดอ่านถูกมาเนี่ยโดนวางยาตลอดวันๆไม่มีหาอะไรเป็นของตัวเองวันๆก็มานั่งอ่านนะจะมาแถลงข่าวก็นั่งอ่านผิดๆถูกๆกูละอายแทนนี่ รวย รวยสวยด้วยสัญญา รวย รวยแต่สติปัญญามีแค่ไหนก็ไม่รู้อาจจะมีแต่ถึงขนาดจะเป็นนายกได้หรือไม่ก็ลองคิดดูอ่ะเพราะคนที่แม่งจะมี เป็นนายกได้สติปัญญาต้องเป็นเลิศ พอที่จะนำพาประเทศในภาวะวิกฤตได้ไม่ใช่แบบเป็นลูกทักษิณอย่างเดียวมันต้องมีสติปัญญามีประสบการณ์ นะเหมือนไหมอย่างเงี้ยได้นะเหมือนธนาธรเหมือน คนเก่งๆอ่ะพิธาอย่างเงี้ยได้มันต้องมีสติปัญญา ประเทศไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยประเทศเป็นของทุกคนแล้วก็รวมถึงกูด้วยกูก็เป็นประชากรในประเทศ จุกรู นะพี่เดตรงไปตรงมานะเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยเอาลุงป้อมมาเป็นนายกดีไหมครับ นะครับ จุกรูจุกรูครับ นะสบายๆเข้ามาแล้วกดติดตามพี่เดด้วย เนี่ยมีคนบอกอะไร thank you tea time อ๋อคุณอนุมา นะสบายๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเยอะๆหน่อยช่วยพี่เดหน่อย นะครับขอบพระคุณกันมากๆนะติดตามทั้งเพจทั้งอะไรต่างๆเนี่ยช่วยพี่เดช่วยกันช่วยมาดูหน่อย ถ้าไม่มีใครดูพี่เดว่าจะเลิกไลฟ์สดนะกูไม่เอาแล้วแม่งไม่มีใครดูเลย นะครับช่วยกันกดหน่อย เฮียเท้งก็ไม่ธรรมดาใช่ใช่นะเป็นคนเก่งคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจตั้งแต่อายุ20 ปี เรียนจบมาก็ทำธุรกิจเลยเขาจบวิศวะมา หลังจากนั้นก็เป็นเจ้าของกิจการตอนนี้อายุ37คนรุ่นใหม่ไฟแรงเนี่ยกูชอบชิบหายกูก็แก่แล้ว นะแต่กูก็ชอบอ่ะ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ มีเรื่องอะไรต่างๆนะเรื่องการบ้านการเมืองก็ประมาณนี้แหละ นะครับเราก็ดูที่ว่าอะไรแม่งจะเกิดขึ้นกันในวันนี้นะนะครับ นายกไม่เครียดศาลวินิจฉัย รับกังวลแต่ให้เป็นไปตามกฎหมายไม่เครียดเพราะรู้ผลแล้วหรือยัง นะไม่รู้เหมือนกัน นายกทำไมไม่เครียดดูผิดฟอร์มวันก่อนยังเครียดแล้ววันนี้ไม่เครียดแล้วเหรอ ดูแปลกๆนะรู้แล้วว่าตัวเองชนะสิ หรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกัน คนเราทั่วไปจะหลุดจากตำแหน่งนายกนี่แม่งต้องเครียดนะถ้าบอกไม่เครียดนี่แม่งดูแปลกนะหรือว่า พี่เหลี่ยมเขาเคลียร์ให้แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนเราเนี่ยแม่งจะหลุดจากนายกเนี่ยเป็นกูนะกูนอนไม่หลับหรอกเพราะกูเป็นนายกอยู่ดีแม่งต้องตกเก้าอี้จากนายกนุ้ย นายกรัฐมนตรีไม่ใช่นายกสมาคมตลกนะ โดยทั่วไปคนเราแม่งจะต้องหลุดจากตำแหน่งนี่แม่งต้องเครียดถ้าไม่เครียดก็แสดงว่าพี่เหลี่ยมเขาเคลียร์ให้แล้วหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เลยแบบสบายใจมากเลยใครมันจะสบายใจ จะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกซึ่งมีอำนาจสูงสุดของประเทศเนี่ย นะ เราแม่งต้องเครียดอยู่แล้วโอ้โหเป็นนายกแล้วแม่งต้องหลุดจากตำแหน่งอ่ะ ใครไม่เครียดนี่แสดงว่าอะไรคุณรู้ผลแล้วหรือไงวะหรือพี่เหลี่ยมเขาจัดให้แล้วจุกรู นะครับ ผู้ป่วยกระเด็นตกเปลรถกู้ชีพฝ่าไฟ อะไรวะเนี่ยนี่ก่อนนี่เปิดกล้องวงจรปิด นาทีรถกู้ชีพศูนย์เอราวัณฝ่าไฟแดงตัดหน้ารถเมล์สาย36ชนพลิกตะแคงกลางอนุสาวรีย์ชัยคนในรถกู้ชีพเทกระจาดผู้ป่วยกระเด็นตกลงมาจากเปลกรีดสนั่น บาดเจ็บ7รถเสียหาย5คันบอกแล้วไอ้พวกนี้มันห้าว ไอ้พวกกู้ภัยเนี่ยมันคิดว่าอะไรเป็นพ่อทุกสถาบันนี่ไง ไอ้กู้ภัยเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็นพ่อทุกสถาบันนี่ไงฝ่าไฟแดงขับย้อนศรมึงไม่สนใจเลยตัดหน้าเขา กฎหมายเขาไม่ได้ให้อำนาจพวกท่านถึงขนาดนั้นนะคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยถึงแม้คุณจะมีอำนาจในการฝ่าไฟแดงเนี่ยช่วยเหลือผู้ป่วยแต่คุณต้องระมัดระวังว่าต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเป็นคำพิพากษานะครับ เนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลย นะข่าวนี้ผมเห็นแล้วแบบยังไงอ่ะมันทุเรศอ่ะ คือเยอะแยะไปหมดนะไอ้พวกกู้ภัยพวกเนี้ยถามว่าโดยหลักโดยทั่วไปส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่แม่งมีพวกห้าวพวกเนี้ยแล้วเนี่ยดูผู้ป่วยกระเด็นตกมาเลยแทนที่ยังไม่ตายก็ตายห่ากันดี ลงโทษบ้างนะอย่าให้มันทำเลยคนพวกเนี้ย อะไรจับสาวแสบขโมยเงินพระแจกชาวบ้านซื้อยาเสพติด นะครับนี่ก็ไม่ไหวนะครับ นะน่ากลัวนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะ รถบรรทุกหมูเสยรถกระบะ ถลายชนร้านหมูกระทะเจ็บ หมูเจ็บ99ตัวขับช้าๆเนี่ยจะรีบไปหาพ่อมึงได้ไงก็ไม่รู้ นะครับพ่อมึงรออยู่เนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปหาพ่อมึงเนี่ยนะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับน้ำมันโลกหลุดระดับ79ดอล นะครับ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะชายขับรถซาเล้งถูกรถชนเก็บของเก่าเลี้ยงลูก นะครับ เนี่ยคนเราเนี่ยยิ่งจนแล้วก็ยิ่งเจ็บนะขับกันช้าๆเนี่ยขับรถกลับมา ถนนก็ไม่ใช่ของมึงคนเดียวถนนหลวงคนอื่นเขามีสิทธิ์ใช้ไม่ใช่มึงขับเกือบอะไรไม่สนใจใครตายหงตายหาอะไรเงี้ย นะครับ มีอะไรบ้างครับเหนือกทมรอรับฝนถล่มโอ้น่ากลัวนะก็ต้องระวังนะครับขับรถขับลา มีอะไรบ้างครับ แต่มีอะไรที่น่าสนใจอาจจะกงยากรรมอะไรเดี๋ยวพี่เดดูสักแป๊บ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ชิงทรัพย์เยาวชนอ้างหาเงินซื้อนมให้ลูกมันอ้างไม่ได้นะ คุณไปทำผิดแล้วอ้างซื้อนมให้ลูกไม่ได้นะครับติดคุกอย่างเดียวนะถ้าคุณทำผิดแล้วคุณจะอ้างเพื่อให้ตัวเองพ้นผิด หรือลดโทษก็คืออ้างป้องกันตัวอ้างจำเป็นอ้างบันดาลโทสะอ้างในหลายหลายอย่างอ๋ออีกอันหนึ่งก็คืออ้างขาดเจตนาสี่ นะฟังพี่เดไว้ตัดคลิปไปเลยนะถ้าคุณทำผิดแล้วคุณจะอ้างให้พ้นผิดได้คือหนึ่งอ้างป้องกันตัวอ้างจำเป็นอ้างบันดาลโทสะอ้างขาดเจตนาสี่อย่างจำพี่เดไว้ คุณอ้างแค่นี้จะไปอ้างว่ายากจนเอาเงินไปซื้อลูกนะไปจ่ายค่าเทอมนะอะไรต่างๆนะเอาเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ครับ นะครับนะนี่ก็ฝากไว้นะ นะครับ สถานีตำรวจภูธรโคกขามเตรียมดำเนินคดีผู้ใช้บัญชี TikTok บางบัญชี นะครับก็คือไปโพสต์ว่า อะไรเนี่ยสถานีตำรวจภูธรโคกขามจังหวัดสมุทรสาครขอเรียนว่า จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ของสถานีตำรวจพบว่า 10 สิงหาคม 67 เวลาเที่ยงคืน 52 นาทีนายธนัญชัยหรือเสือกับพวก4คนพร้อมด้วยนายสมพงษ์มาถึงสถานีตำรวจ และได้ทำการไลฟ์สดและพูดเสียงเอะอะโวยวาย ร้อยตำรวจตรีบรรพตเจ้าหน้าที่เสมียน ได้เดินออกมาสอบถามเวลาเที่ยงคืน 56 นาทีได้ทราบว่า บุคคลดังกล่าวมาแจ้งความถูกทำร้ายร่างกาย ร้อยตำรวจตรีบรรพตได้แจ้งให้ร้อยตำรวจเอกจเด็ด นะ พนักงานสอบสวนทราบและได้เดินทางมาพบนายสมพงษ์และบุคคลดังกล่าวเวลา 01:03 น.ของวันเดียวกันซึ่งใช้เวลาในการติดต่อเพียง 11 นาทีนับแต่มาถึงสถานีตำรวจได้พบร้อยเวรสอบสวนแล้ว ดังนั้นข้อความที่ปรากฏทางสื่อโซเชียลมีเดียจึงไม่เป็นความจริงใส่ร้ายตำรวจ ตำรวจสภ.โคกขามเตรียมรวบรวมหลักฐาน ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้ใช้บัญชี TikTok ที่โพสต์ภาพเนื้อหา ดังกล่าวผิดพรบคอมนะครับเพราะว่าคุณไปกล่าวหาว่า ไม่มีตำรวจเนี่ยนะไม่เป็นความจริง ก็เตรียมติดคุกไปใส่ร้ายตำรวจแล้วเสือกไปไลฟ์สดในโรงพัก นะหิวแสงกันดีนะติดคุกกันไป นะเข้าใจไหม นะครับ มิจฉาชีพเยอะแยะไปหมดครับ เมื่อมิจฉาชีพใช้มายากลเปลี่ยนทองกับพนักงานร้านทองร้านทองก็ใช้มายากลพาเข้าคุกสน.พระราชวัง รวบหนุ่มชัยนาทใช้มายากลเปลี่ยนแหวนหลอกพนักงานร้านทองแต่ไม่รอด มิจฉาชีพมันเยอะนะทำอะไรก็ลำบากนะ แต่หลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็รอบ่าย 3รอลุ้นว่าเศรษฐาจะตกเก้าอี้ไหม แต่ความเห็นส่วนตัวพี่เดเนี่ยพี่เดอยากจะเปลี่ยนนายกใหม่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องเลือกคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเอาคนดีๆหน่อยไม่ใช่ประวัติติดคุกอย่างเงี้ย โดนสภาทนายลบชื่อเรื่องจริยธรรมอย่างเงี้ย คนในพรรคคุณไม่มีคนดีกว่านี้หรือไงครับอยากจะถามแค่นี้นะผมอยากจะถามไปยังคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาพรรคคุณไม่มีคนที่มันใสซื่อใสสะอาดไม่มีหรือคนตั้งแต่หัวหน้าพรรคเจ้าของพรรคมีคดีติดตัวกันหมดหรืออย่างไรก็อยากถามตั้งคำถามไปยังคุณทักษิณ นะคุณเป็น ทุกอย่างของพรรคเพื่อไทยนะคุณไม่เอาคนที่มันประวัติใสซื่อใสสะอาดไม่มีเหรอพรรคคุณหรือติดคดีกันหมดหรืออย่างไร นะครับนี่ตรงไปตรงมานี่กูตรงไปตรงมากูไม่ได้เกรงใจใครหรอก นะ อยากถามแค่นั้นก็ฝากไปเลย นะฝากศาลรัฐธรรมนูญก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะผมเชื่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะถ้าพูดอย่างอื่นกูก็ติดคุกกูก็ต้องพูดได้แค่นี้แหละนะเข้าใจกูบ้างนะ FC ทั้งหลายเชียร์กูวิจารณ์อย่างนั้นเสร็จแล้วกูก็ติดคุกแล้วใครจะมาไลฟ์สดก็เนี่ยกูก็เชื่อมั่นศาลรัฐธรรมนูญน่ะกูพูดอย่างอื่นไม่ได้พูดไปกูก็เข้าคุก นะดูหมิ่นศาลละเมิดอำนาจศาลเราต้องบอกว่าเชื่อมั่น นะ นะครับนะเอาละครับแค่นี้นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรต่างก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้เบอร์โทรหน้าเพจได้มีหมด เน้นโทรศัพท์มาสำนักงานอยู่รามอินทรา 52/1 แล้วก็ที่รัชดา 36 แต่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่รามอินทรา 52/1 นะครับก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือแจ้งความไม่คืบหน้าคดีไม่คืบหน้าร้องเรียนไม่คืบหน้าอยากจะออกข่าวอยากเป็นข่าวอยากออกทีวีอยากติดต่อนักข่าวประสานงานให้พี่เดก็ดูแลรับจบหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีคนชั่วอะไรมาหาพี่เดได้หมด เป็นโจทก์เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาได้หมดพี่เดรับจบหมดยินดีให้คำแนะนำอะไรที่ถูกต้อง ไม่ทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำมึงดำก็ดำไปมึงขาวก็ขาว นะไม่ใช่เอาดำมาแล้วมาฟอกเป็นขาวอะไรเนี่ยไม่มีครับที่นี่ ไม่มีผงซักฟอกขนาดนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครเดือดร้อน มีปัญหาข้อกฎหมายปัญหาชีวิตอะไรต่างนะถูกกลั่นแกล้งรังแกอยากดังอยากออกสื่ออะไรก็มาได้เลยยินดีนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับจุกรู จุกรูสวัสดีครับ